สามคนร้ายที่ดักปล้นรถขนเงินของธนาคารทหารไทยตั้งแต่เมื่อวันที่ เก้า กันยายนที่ผ่านมานะคะ ซึ่งทางรถเนี่ยเขาจอดอยู่ที่ชั้นใต้ดินศูนย์การค้าซีคอนสแควร์ย่านศรีนครินทร์เนี่ยนะคะ ก็จี้เอาพนักงานคนขับรถหนีไปที่ซอยศรีนครินทร์ ห้าสิบเจ็ด นะคะ แล้วก็ใช้ปืนทุบพนักงานขับรถขนเงินสลบ ก่อนที่จะตัดกุญแจล็อกตู้ขนเงินท้ายรถกระบะคว้าเงินสดไป สิบหก ล้านบาท แล้วก็หลบหนีไปได้นะคะ ซึ่งที่บอกไปว่าเหตุเกิดตั้งแต่เมื่อวันที่ เก้า กันยายนที่ผ่านมานะคะ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนค่ะ พบว่าเป็นแก๊งเก่านี่แหละที่เคยอาละวาดนานกว่า แปด ปี แล้วก็ก่อคดีมาแล้วไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ครั้ง เมื่อปลายเดือนพฤศจิกายน ปี ห้าสิบ นะคะ แล้วก็ลงมือปล้นสถานเมือง รถขนเงินบริษัทแซมโก้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาเทคโนโลยีเจ้าคุณทหาร ภายในสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ก็กวาดเงินไปจำนวนเกือบ ยี่สิบสาม ล้านบาท แถมยังยิงตำรวจสายตรวจสน.จระเข้น้อยได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะในที่สุดค่ะแก๊งปล้นที่เคยออกอาละวาดท้าทายกฎหมายก็ตอนนี้จนมุมเรียบร้อยแล้วนะคะ ผู้สื่อข่าวรายงานเมื่อวานนี้บอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แกะรอยติดตามคนร้ายนานเกือบเดือนจนกระทั่งสามารถจับกุมนายปรัชญาวุฒิหรือว่าโด่งแสนคนึงอายุ สี่สิบสอง ปี นายสิทธิชัยหรือว่าน้อยแสนคนึงอายุ สามสิบหก ปี และก็นายธนกฤษหรือว่าพัฒบุญเพิ่มอายุ สี่สิบหก ปี ที่บ้านนะคะย่านบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ พร้อมกับเงินสด สิบสองล้านแปดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน กว่าบาทยังมีปืน สี่ กระบอก รถกระบะโตโยต้าวีโก้สีบรอนทองนะคะ แล้วก็มีรถตู้ยี่ห้อโฟล์กรุ่นสวาเกน รถตู้ยี่ห้อโตโยต้าด้วย หลังจากที่ผลงานชิ้นโบแดงของตำรวจในครั้งนี้ เริ่มต้นค่ะ หลังจากที่แก๊งคนร้ายก่อเหตุปล้นรถขนเงินธนาคารทหารไทยบริเวณศูนย์การค้าซีคอนสแควร์อย่างอุกอาจ กวาดเงิน สิบหก ล้านบาทแล้วก็หลบหนีไป เจ้าหน้าที่ตำรวจนำแฟ้มคดีปล้นรถขนเงินที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งในรอบหลายปีมาปัดฝุ่นใหม่ เพื่อที่จะเปรียบเทียบแผนประทุษกรรมคนร้าย ก็เลยทำให้มั่นใจว่าน่าจะเป็นฝีมือของคนร้ายกลุ่มเดียวกัน อาละวาดก่อเหตุกว่า ยี่สิบ ครั้งตลอด แปด ปีที่ผ่านมาทางชุดสืบสวนก็เลยนำหลักฐานของแต่ละคดีที่เก็บรวบรวมได้ไปประติดประต่อเป็นจิ๊กซอว์แล้วก็หาแหล่งกบดานของคนร้าย จะมุ่งเน้นไปที่รถกระบะโตโยต้าวีโก้สีบรอนทอง กับรถตู้สีขาวที่คนร้ายนำมาก่อเหตุ ตีวงล้อมเส้นทางหลบหนีตามถนนกิ่งแก้วเลียบถนนมอเตอร์เวย์ที่คนร้ายใช้เป็นประจำ ซึ่งทีมตำรวจนอกเครื่องแบบของนครบาลก็ได้ยกกำลังปูพรมเจาะพื้นที่หาข้อเบาะแสนะคะ จนกระทั่งได้ข้อมูลกลุ่มผู้ต้องสงสัยที่อยู่ที่บ้านหลังหนึ่ง ในอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ และเมื่อคำนวณเส้นทางเข้าออกแล้วสามารถทะลุไปยังจุดที่เกิดเหตุปล้นทรัพย์เกือบทุกคดีที่อยู่ในแฟ้มการสืบสวน ซึ่งทีมเฝ้าสังเกตพฤติกรรมและการตรวจสอบประวัติเจ้าของบ้านเจ้าของรถรวมไปถึงบัญชีธนาคารก็พบว่าเข้าข่ายต้องสงสัยร่ำรวยผิดปกติทั้งที่ไม่มีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่งเมื่อนำพยานรายล่าสุดในเหตุปล้น สิบหก ล้าน สิบหก ล้านรถขนเงินธนาคารทหารไทยศูนย์การค้าซีคอนสแควร์มาซุ่มดูกลุ่มผู้ต้องสงสัยพยานหลายปากก็ยืนยันตรงกันนะคะบอกว่าเป็นคนร้ายที่อาละวาดปล้นรถขนเงินดังกล่าวซึ่งชุดสืบสวนนครบาลก็เลยประสานพนักงานสอบสวนสน.ประเวศรวบรวมหลักฐานเสนออนุมัติศาลออกหมายจับก่อนจะเข้าจู่โจมรวบได้ยกแก๊งนะคะซึ่งต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจก็นำตัวผู้ต้องหาแก๊งปล้นไปแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนที่บชน.ทั้งหมดก็รับสารภาพนะคะว่า มีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องกันติดพนันงอมแงมด้วยซึ่งนายปรัชญาวุฒินะคะเคยเป็นหัวหน้าคิวรถตู้แล้วก็มีรถตู้ให้เช่าเป็นผู้เริ่มความคิดวางแผนตัดสินใจก่อเหตุใช้รถตู้ตามประกบเหยื่อที่เป็นพนักงานร้านมินิมาร์ทนำเงินของร้านไปฝากธนาคารก่อนที่จะชิงลงมือปล้นระหว่างเดินทางแต่ว่าพอบรรดาร้านมินิมาร์ทร้านสะดวกซื้อเปลี่ยนวิธีให้รถขนเงินของธนาคารไปรับเงินเองก็เลยปรับมาวางแผนใช้รถกระบะปล้นขณะรถของธนาคารไปรอรับเงินในร้านที่ส่วนใหญ่เนี่ยนะคะจะอยู่ตามปั๊มน้ำมันก่อนจะคิดการใหญ่ปฏิบัติการดักปล้นรถขนเงินที่ไปจอดรับส่งเงินตามธนาคารที่ได้ยอดเงินมากกว่าลงมือแต่ละครั้งเนี่ยกวาดเงินนับสิบล้านบาทแล้วก็เอาไปเที่ยวเตร่พากันไปผลาญเล่นในบ่อนพนันนะคะในประเทศกัมพูชาแล้วก็เมื่อเงินเริ่มหมดก็ มานั่งวางแผนกันใหม่มาปล้นกันใหม่เหมือนกับที่ลงมือในสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณลาดกระบังที่ได้เงินไปเกือบ ยี่สิบสาม ล้านบาทแล้วก็แบ่งเงินกันใช้นะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ถูกจับได้ยกแก๊งแล้วสามคนเลย
ค่ะ ก็เรียกว่าก่อเหตุในลักษณะนี้มาแล้วไม่ต่ำกว่า
ค่ะ
สิบ คดีนะคะ รวมมูลค่าความเสียหายก็มากกว่า
ค่ะ
หกสิบ ล้านบาททีเดียว
อืม
โชคดีนะคะ ที่เจ้าหน้าที่ติดตามจับกุมมาได้ไม่อย่างนั้นมูลค่าความเสียหายจะเพิ่มมากกว่านี้
ใช่ค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจของเราเก่งค่ะ
ใช่ค่ะ